君の虜になってしまえばきっと。
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูตุ่มอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะ ประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เราจะมาเรียนเรื่องปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน ลืมบอกไปนักเรียนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าวันนี้ ทำไมครูออกมาในรูปแบบนี้ พอดีวันนี้ครูติดธุระก็เลยออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวมาให้นักเรียนชมกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปศึกษากันดูซิว่าปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน เราจะปลูกบ้านเราจะสร้างบ้านคนสมัยก่อนเนี่ยค่ะเขาดูปัจจัยอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ไป ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในสังคมไทยนะคะ มีอะไรบ้าง จากภาพนะคะนักเรียนจะเห็นว่าบ้านเรือนนะคะมีอยู่มากมายเลย ส่วนใหญ่จะตั้งอาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำนะคะ ที่มีการคมนาคมสะดวกนะคะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ ผู้คนก็ชอบไปตั้งถิ่นฐานไปตั้งรกรากกันอยู่บริเวณนั้นนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันว่า ปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ที่ มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน ของมนุษย์นะคะ ซึ่งปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลนะคะ มีอยู่ ด้วยกันทั้งหมดนะคะ 3 อย่างคือ 1 นะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ซึ่งปัจจัยทางภูมิศาสตร์เนี้ยแบ่งออกเป็นสภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศ และทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ เรามาดูนะคะ สภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิประเทศก็ มีหลายอย่างนะคะ มีทั้งที่ราบใกล้แหล่งน้ำนะคะ ซึ่งที่ราบใกล้แหล่งน้ำเนี้ยก็จะแน่นอนจะเป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก และเป็นเส้นทางคมนาคมสะดวกสบาย เพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยยังไม่มีรถยังไม่มีการคมนาคมที่สะดวกสบายเหมือนสมัยเนี้ย คนสมัยก่อนก็เลยต้องเดินทางโดยใช้เรือนะคะ เป็นส่วนมาก ก็เลยจะไปอาศัยอยู่ตามที่มันมีแหล่งน้ำนะคะ และอีกอย่างหนึ่งมันก็เหมาะกับการเพาะปลูกด้วย เพราะว่า ภูมิประเทศของประเทศไทยนะคะ ส่วนมากจะ ทำมีอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งอาชีพเกษตรกรรมเนี้ยก็ต้องอาศัยแหล่งน้ำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผู้คนก็จะนิยมไปตั้งถิ่นฐานใกล้ๆกับที่มันเป็นแหล่งน้ำนะคะ อันนี้เป็นสภาพภูมิประเทศนะคะ ซึ่งก็จะมีสภาพภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขา ก็จะอยู่ทางบริเวณภาคเหนือจะเป็นส่วนมากนะคะ ภูมิประเทศแบบที่ราบลุ่มแม่น้ำอย่างเช่นภาคกลางของเรานะคะ บริเวณอย่างเช่นวัดประโชติเนี่ยค่ะก็จะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำเหมือนกันเป็นแม่น้ำไหลผ่านนะคะ มีแม่น้ำไหลผ่าน ซึ่งเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ในจังหวัดสิงห์ของเราผ่านวัดประโชติ ต่อไปการตั้งถิ่นฐาน สิ่งสำคัญของการตั้งถิ่นฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะภูมิอากาศ อากาศที่เหมาะสมในการตั้งถิ่นฐานต่อการเลือกตั้งถิ่นฐานก็คืออากาศจะต้องไม่ร้อนและไม่หนาวจนเกินไป เพื่อทำให้มนุษย์เราเนี่ยค่ะสามารถปรับตัวอยู่ได้ไม่เจ็บป่วยหรือล้มตาย ถ้าสภาพอากาศหนาวเกินไปเราอยู่ได้ไหมคะ เราก็อยู่ไม่ได้นะคะเราเช่นบริเวณขั้วโลกเนี่ยมันมีอากาศหนาวมาก อุณหภูมิติดลบเหมือนในห้องฟรีซในตู้เย็นนะคะ เราไม่สามารถอยู่ได้ใช้ชีวิตอยู่ได้ ถึงเราอยู่ได้เราก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวที่มันหนาๆหลายๆชั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามันร้อนเกินไป เราก็อาศัยอยู่ไม่ได้นักเรียนลองสังเกตนะคะ บริเวณ อย่างเช่นตอนประมาณเดือนเมษา พฤษภาเนี่ยที่มันอากาศร้อนๆเนี่ยเราแทบจะอยู่ไม่ได้เลยแต่ถ้ามันร้อนกว่านั้นนะคะ เราจะอยู่กันได้ยังไงนะคะ ต่อไป อีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญในการตั้งถิ่นฐานของเราก็คือทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยค่ะมีหลายอย่างเช่นน้ำดินแล้วก็ป่าไม้นะคะ ทรัพยากรน้ำสำคัญอย่างไร น้ำหนึ่งเลยคือไว้ใช้บริโภคนะคะ น้ำที่เราดื่มเนี่ยดื่มทุกวันทุกวันทุกวันน้ำสำคัญมากเขาให้ดื่มน้ำนะคะวันละ3 ลิตรขึ้นไป ไว้ใช้อุปโภค อุปโภคก็คือเอาไว้เพาะปลูก เอาไว้ขนส่งสินค้า ก็คือการคมนาคมนั่นเองเรือ เอาไว้เดินเรือขนส่งสินค้า ต่อไปเป็นทรัพยากรดิน ดินใช้ทำอะไรคะ ดินก็ใช้ในการเพาะปลูกผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ เช่น การทำนา การทำสวน ทำไร่ต่างๆ ใช้ดินทุกอย่างเลย ใช้ดินทำอะไรอีก สร้างที่อยู่อาศัยด้วย ต่อไปเป็นทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ เช่น ป่าไม้ ป่าไม้มีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์หลายอย่างเลย สร้างอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ผลิตออกซิเจนให้เราได้หายใจ และนอกจากนั้นเรายังสามารถนำไม้นะคะไปสร้างเป็นบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัยได้นะคะสรุปนะคะปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะที่มีผลกับการตั้งถิ่นฐานของเรานะคะ คือคนส่วนมากเนี่ยมักเลือกบริเวณที่ราบลุ่มใกล้แม่น้ำนะคะเพราะว่าบริเวณเนี้ยจะมีความอุดมสมบูรณ์เพราะมนุษย์เราเนี่ยค่ะต้องการพึ่งพาธรรมชาติเช่นน้ำดินป่าไม้นะคะเอาไปทำเป็นอาหารเอาไปทำเป็นที่อยู่อาศัยนะคะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในการก่อสร้างบ้านเรือนต่างๆนะคะดังนั้นลักษณะ ภูมิประเทศทางด้านนี้นะคะก็เหมาะสมกับการก่อสร้างบ้านเรือนและอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะของภูมิอากาศนะคะก็มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานเหมือนกันคือจะต้องไม่ร้อนเกินไปแล้วก็จะต้องไม่หนาวเกินไปด้วยนะคะเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยสามารถปรับตัวได้นะคะถ้าเราปรับตัวไม่ได้เช่นเราเจออากาศร้อนๆแล้วเราไปอยู่ในที่เย็นๆเนี่ยร่างกายเราปรับตัวไม่ได้เราอาจจะเจ็บป่วยขึ้นมาล้มตายขึ้นมาได้นะคะ เดี๋ยวครูมีคำถามนะคะจะถามนักเรียน2ข้อ นะคะข้อ1ถามว่าเพราะเหตุใดชุมชนในอดีตที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำจึงมีความเจริญมาก ให้เวลานักเรียน1นาทีนะคะในการตอบ ข้อ2นะคะ เพราะอะไร จึงทำให้การตั้งถิ่นฐานของคนในอดีตอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำนะคะ ข้อ2ข้อ3นะคะข้อใดเป็นปัจจัยที่ทำให้การตั้งถิ่นฐานของคนในอดีตตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำน้อยที่สุดนะคะมีตัวเลือกอยู่4ข้อนะคะให้นักเรียนตอบ หลังจากที่เราไปตอบคำถามกันแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ครูจะพานักเรียนนะคะไปดูการ์ตูนเกี่ยวกับปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานนะคะเป็นการสรุปบทเรียนอีกทีหนึ่งนะคะด้วยวิดีโอซึ่งหลังจากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาทำใบงานกันต่อตอนนี้นะคะให้นักเรียนไปดูวิดีโอได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ไปฟังผลครูนะคะ สรุปปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานนะคะของมนุษย์ ทั้งในอดีตและปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวจากนี้นะคะครูจะพานักเรียนนะคะ ไปดูวิดีโอนะคะ สรุปเป็นการ์ตูนอีกทีนึงนะคะ เพื่อความเข้าใจนะคะที่ คงทนและถาวรนะคะ เชิญนักเรียนไปรับชมและรับฟังวิดีโอที่ครูเตรียมมานำเสนอในวันนี้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ ปิ้ง
ปัจจัยการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชน สวัสดีค่ะน้องๆ น้องๆอาศัยอยู่ในชุมชนที่ชื่อว่าอะไรกันบ้างคะ แล้วทราบไหมคะ ว่าทำไมพ่อและแม่ของน้องๆ ถึงเลือกที่จะตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณนั้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ปัจจัยการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชนกันนะคะ
เล่าสู่กันฟัง
หากสมมุติว่าน้องๆ สามารถสร้างชุมชนในฝันของน้องๆ เองได้ น้องๆ จะเลือกสถานที่ใดบ้างต่อไปนี้ ให้อยู่ในชุมชนในฝันของตนเอง โดยสามารถเลือกได้ 4 สถานที่ ได้แก่ ถนน โรงพยาบาล สถานีรถไฟ ภูเขา วัด แม่น้ำ และทะเล ลองเลือกกันดูนะคะ และให้เหตุผลว่าทั้ง 4 ตัวเลือกที่น้องๆเลือกนั้น น้องๆอยากได้สิ่งไหนเป็นอันดับหนึ่ง และรองลงมา เพราะสาเหตุใด น้องๆจึงเลือกสิ่งนั้นค่ะ หวังว่าน้องๆคงเลือกสถานที่สำหรับชุมชนในฝันของตนเอง และเล่าผลให้เพื่อนๆฟังกันไปแล้วนะคะ เราลองไปดูกันสิคะ ว่าถ้าให้พัดและจินเลือกสถานที่สำหรับชุมชนในฝันของพวกเขา พวกเขาทั้งสองจะเลือกสถานที่ใดเป็นอันดับหนึ่ง และเพราะสาเหตุใดค่ะ
ผมเลือกแม่น้ำครับ เพราะจะได้พายเรือไปไหนมาไหนได้ ใช้น้ำในแม่น้ำมารดน้ำต้นไม้ก็ได้ แล้วยังเอาน้ำจากแม่น้ำมาดื่มกินได้ด้วย คุ้มค่าไหมล่ะครับ
ถ้าเป็นจิน จินเลือกโรงพยาบาลเป็นอันดับหนึ่งค่ะ เพราะว่าคุณยายไม่สบายบ่อย หากคุณยายไม่สบาย ก็จะได้พาไปหาหมอได้ไวๆค่ะ เห็นไหมคะ ว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลในการเลือกที่ตั้งที่แตกต่างกัน ว่าแต่น้องๆล่ะคะ เลือกสถานที่ใดบ้าง และมีเหตุผลในการเลือกอย่างไร
เมื่อพูดถึงการเลือกสถานที่ตั้งของบ้านเรือนหรือชุมชน น้องๆเคยสงสัยไหมคะว่าในอดีตนั้น ปู่ย่าตาทวดของเรามีเหตุผลในการเลือกสร้างที่อยู่หรือชุมชนอย่างไร และจะเหมือนหรือต่างกับเหตุผลในการเลือกชุมชนของพ่อและแม่ของพวกเราในปัจจุบัน และเพราะเหตุใดวันนี้เราจะไปหาคำตอบด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความหมายของคำว่า ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ มันหมายถึงอะไรกันนะก็คือสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต เช่น ใกล้แหล่งน้ำ เป็นที่ราบลุ่มเหมาะแก่การเพาะปลูกเป็นต้นค่ะ แต่ละพื้นที่ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหตุผลในการสร้างที่อยู่อาศัยของคนในชุมชนค่ะ
การตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของผู้คนในแต่ละช่วงเวลา มีความแตกต่างกัน และขึ้นอยู่กับเหตุผลหลายประการ ผู้คนในอดีตและปัจจุบัน มีเหตุผลในการเลือกถิ่นฐานแตกต่างกัน และการตั้งถิ่นฐานของผู้คนในสภาพภูมิศาสตร์ต่างๆนั้น ก็จะส่งผลให้แต่ละชุมชนมีพัฒนาการต่างกันด้วย
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆลองช่วยกันแสดงความคิดเห็นร่วมกันสิคะ ว่าเพราะเหตุใด คนไทยในสมัยก่อนส่วนใหญ่ จึงเลือกตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ใกล้แม่น้ำการตั้งถิ่นฐานของผู้คน ขึ้นอยู่กับเหตุผลทางภูมิศาสตร์และทางสังคม เรามาเรียนรู้เหตุผลแรกนะคะ เหตุผลทางภูมิศาสตร์ ก็คือต้องพึ่งพาธรรมชาติในการดำเนินชีวิต และประกอบอาชีพ ซึ่งประกอบด้วยปัจจัยดังต่อไปนี้ ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ ลักษณะภูมิประเทศ ผู้คนส่วนใหญ่มักตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณราบลุ่มแม่น้ำ และที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเล มากกว่าบริเวณที่ราบสูงหรือภูเขา เนื่องจากมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ สามารถใช้แหล่งน้ำในการเดินทาง การเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การทำประมง และการอุปโภคบริโภค ส่วนในเขตที่ราบสูงเนินเขานั้น การคมนาคมเป็นไปด้วยความยากลำบาก ทำให้เกิดความเจริญช้ากว่าบริเวณอื่น ผู้คนจึงอาศัยอยู่ไม่มาก ลักษณะภูมิอากาศ หากพื้นที่ไหนมีภูมิอากาศไม่ร้อนจัด หรือหนาวจัดจนเกินไป หรือมีฝนตกต้องตามฤดูกาล สามารถประกอบอาชีพการเกษตรได้ดี ก็จะมีผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่น กว่าบริเวณที่หนาวจัด หรือร้อนจัด และแห้งแล้ง ทรัพยากรธรรมชาติ บริเวณใดที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดิน แหล่งน้ำ และป่าไม้มาก ก็จะทำให้ผู้คนมาตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่น เนื่องจากใกล้แหล่งน้ำ สะดวกต่อการอุปโภคบริโภค และการเดินทาง หากดินดีก็จะเพาะปลูกพืชได้ดี และเมื่อมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ก็จะพัฒนาชุมชนให้มีความเจริญได้อย่างรวดเร็ว นอกจากเหตุผลทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนแล้ว ยังมีเหตุผลทางสังคมที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชน เช่นเดียวกัน ซึ่งได้แก่ ความเจริญทางเทคโนโลยี การคมนาคม และความปลอดภัย
ความเจริญทางเทคโนโลยี ผู้คนมักตั้งถิ่นฐานบริเวณที่มีความเจริญของบ้านเมือง สะดวกสบาย สามารถติดต่อกับชุมชนอื่นได้อย่างสะดวก ได้แก่ มีไฟฟ้า น้ำประปา โทรศัพท์ เช่นในเขตกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง
ความปลอดภัย หากชุมชนใดมีความปลอดภัย ไม่มีสัตว์ป่าหรือโจรผู้ร้าย ชุมชนนั้นก็จะมีผู้คนเข้าไปอยู่อาศัยอย่างหนาแน่น การคมนาคม ชุมชนที่ตั้งอยู่บนเส้นทางคมนาคมทางบก หรือทางน้ำ จะมีผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่น เนื่องจากสามารถติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวก อีกทั้งยังสามารถรับและแลกเปลี่ยนความเจริญทางวิทยาการต่างๆได้สะดวก ทำให้ชุมชนพัฒนาได้เร็วกว่าบริเวณที่การคมนาคมเป็นไปด้วยความยากลำบาก เหตุผลทางภูมิศาสตร์และปัจจัยทางสังคมที่กล่าวมานั้นส่งผลให้ชุมชนต่างๆตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันมีการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพที่แตกต่างกันออกไป โดยสภาพภูมิศาสตร์ที่สมบูรณ์และการคมนาคมที่สะดวกจะส่งผลให้ชุมชนมีการพัฒนาที่ดีขึ้นด้วย
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
มาทดสอบความรู้ที่ได้เรียนกันไปแล้วดูนะคะว่าน้องๆมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนโดยคลิกเลือกข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องข้อ 1 ข้อใดเป็นปัจจัยในการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ถูกทุกข้อ ข้อ 2 ข้อใดเป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ คนส่วนใหญ่มักเลือกตั้งถิ่นฐานใกล้แหล่งน้ำ ข้อ 3 ข้อใดถือเป็นปัจจัยทางสังคมที่มีผลต่อการเลือกตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ความปลอดภัย เรามาดูเฉลยกันนะคะว่าน้องๆจะตอบถูกกันหรือเปล่าเริ่มจากข้อแรกปัจจัยในการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นั้นมีทั้งเหตุผลทางภูมิศาสตร์ได้แก่ลักษณะภูมิประเทศลักษณะภูมิอากาศและทรัพยากรธรรมชาติและปัจจัยทางสังคมซึ่งได้แก่ความเจริญทางเทคโนโลยีการคมนาคมและความปลอดภัยดังนั้นข้อนี้จึงตอบถูกทุกข้อค่ะข้อ 2 ข้อที่เป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการเลือกตั้งถิ่นฐานของมนุษย์คือคนส่วนใหญ่มักเลือกตั้งถิ่นฐานใกล้แหล่งน้ำเนื่องจากสะดวกในการเดินทางการเพาะปลูกและการใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคค่ะข้อสุดท้ายปัจจัยทางสังคมที่มีผลต่อการเลือกตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ได้แก่ความเจริญทางเทคโนโลยีการคมนาคมและความปลอดภัยดังนั้นความปลอดภัยจึงเป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ
เมื่อน้องๆทราบเหตุผลในการตั้งถิ่นฐานกันแล้ว วันนี้กลับไปที่บ้าน ลองไปสำรวจและสังเกตดูสิคะ ว่าสภาพภูมิศาสตร์ของชุมชนที่น้องๆอาศัยอยู่ ส่งผลให้ชุมชนของน้องๆมีความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราได้ไปรับชมวิดีโอนะคะ การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์แล้วนะคะ ครูก็จะมาสรุปให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ การตั้งถิ่นฐานนะคะของมนุษย์นะทั้งในอดีตและปัจจุบันนะคะ มีปัจจัยที่สำคัญนะคะ อยู่ 3 อย่างด้วยกันเลย คือ 1. ลักษณะของภูมิประเทศนะคะ ลักษณะของภูมิประเทศนะคะสำคัญเลยอาจจะเป็นที่ราบที่สูงเป็นแม่น้ำนะคะ เป็นที่ราบลุ่มตามชายฝั่งต่างๆ ชายฝั่งทะเล ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์นะคะลักษณะนี้เป็นลักษณะทางภูมิประเทศนะคะ 2. ลักษณะภูมิอากาศนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ในการที่ผู้คนนะคะเลือกตั้งถิ่นฐานนะคะ อาจจะเป็นเลือกที่อากาศไม่ร้อนจนเกินไป อากาศไม่หนาวจนเกินไป ลักษณะภูมิอากาศก็มีความสำคัญ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่3เลยก็คือทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ อันนี้ทรัพยากรทางธรรมชาติ ถ้าบริเวณไหนที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะคะ มนุษย์ก็จะนิยมไปตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณนั้นนะคะ เป็นส่วนมากตรงนั้นจะหนาแน่นมาก จะมีผู้คนไปอาศัยอยู่นะคะ ถ้าบริเวณไหนมีความสมบูรณ์ของแร่ธาตุป่าไม้น้ำอากาศชุมชนนะคะ ผู้คนก็จะไปอาศัยอยู่นะคะกันมากมายค่ะครูตุ่มนะคะก็ขอสรุปนะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานนะคะ เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ วิชาประวัติศาสตร์เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ครูตุ่มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย